It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 373 อยู่กับผม ท็อปณัฐวุฒินะครับ คำว่า Toxic Culture เนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในหัวข้อที่กำลังเป็นที่สนใจของหลายๆองค์กรนะครับ แล้วก็พนักงานเองก็สนใจเรื่องนี้มากๆนะครับ สังเกตได้จากบทความที่ผ่านๆมาของเรา มันอาจจะเป็นเพราะวัฒนธรรมองค์กรส่วนใหญ่นะครับ มันสำคัญมากๆต่อวิถีชีวิตการทำงานของทุกๆคนในองค์กรเลย แล้ววัฒนธรรมองค์กรที่มันเริ่มเป็นพิษนะครับ มันก็สามารถสร้างความเสียหายได้กับทั้งคนและองค์กรอย่างมหาศาลเลย ซึ่งความเป็นพิษเหล่านี้นะครับ มันมักจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ๆวัฒนธรรมองค์กรที่มันดีเนี่ย อยู่ๆกลายเป็นแย่ขึ้นมา แต่มันคือสิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้นครับ ค่อยๆพัฒนาตัวเองจนมาถึงจุดที่มัน toxic ได้ขนาดนี้ มันเกิดจากการที่มีพฤติกรรมแย่ๆแล้วไม่ถูกจัดการ แต่กลับกลายเป็นพฤติกรรมที่ได้รางวัล แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ยอมรับได้กันในองค์กร ดังนั้นก่อนที่วัฒนธรรมองค์กรจะเริ่มเน่าเละ แล้วก็กลายเป็นพิษนะครับ วันนี้เราอยากจะลองมาชวนทำความรู้จักครับ กับงานศึกษาของ MIT Sloan ครับ ที่เขาวิเคราะห์เพื่อสรุปออกมาเป็น 5 ต้นตอสำคัญนะครับ 5 ต้นตอแห่งความเละเทะของวัฒนธรรมองค์กรที่สุดท้ายนำมาซึ่งหายนะครับ เพื่อที่องค์กรเนี่ยสามารถที่จะจัดการได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โดยต้นตอหลักอันแรกนะครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยก็คือการไม่ให้เกียรติกันในที่ทำงาน การไม่ให้เกียรติ disrespect นะครับ เป็นข้อที่ส่งผลกระทบต่อความ toxic มากที่สุดในทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าการไม่ให้เกียรติกันหรือการดูถูกเหยียดหยามกันเองในที่ทำงานนะครับ มันนำมาซึ่งการสร้างให้เกิดการแบ่งแยกกันภายในองค์กรครับ แล้วมันนำมาซึ่งความเกลียดชัง ระหว่างกันและกัน สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เกิดการปิดบังข้อมูลนะครับ การไม่คุยกัน การสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็การเลี่ยงที่จะทำงานร่วมกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็แน่นอนว่านำไปสู่ปัญหาที่หลากหลายนานาชนิดได้ในอนาคต แล้วก็ยังเป็นบ่อกเกิดของความ toxic ที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้ในองค์กรอีกด้วยนะครับ ข้อ 2 ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือการกีดกันไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งในองค์กร เพราะหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของการไม่เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยครับ มันคือการที่องค์กรมองตัวเองเป็นแบบคลับ หรือหมายถึงว่ามีพนักงานบางกลุ่มเท่านั้นที่ได้รับการเข้ากลุ่มด้วย มันอาจจะเป็นพนักงานกลุ่มที่เป็นศิษย์เก่าจากมหาวิทยาลัยเดียวกันกับผู้นำองค์กร ในขณะที่อีกกลุ่มเนี่ยที่ไม่ได้จบมาที่เดียวกันเนี่ยไม่ได้รับฟังความคิดเห็น ไม่ได้รับการให้เกียรติเท่าๆกับกลุ่มอื่น หรือการที่องค์กรรับฟังเฉพาะจากเสียงของคนที่พูดเยอะ แต่ก็ละเลยความคิดเห็นของคนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วไม่พูดอะไร ทั้งหมดนี้ครับก่อให้เกิดความรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่ง หรือไม่มีพื้นที่ในองค์กรสำหรับพนักงานบางกลุ่ม และนำไปสู่การทำงานที่ประสิทธิภาพลดลง แล้วก็ความตั้งใจในการทำงานลดลง รวมไปถึงสุดท้ายก็ทำให้หลายๆคนไม่มีที่ยืนจนเลือกที่จะเปลี่ยนงาน ข้อต่อมาก็แน่นอนครับ มันคือเรื่องของพฤติกรรมที่ผิดจริยธรรม เพราะความไม่ซื่อสัตย์ ความไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย แน่นอนว่าเป็นพฤติกรรมที่ toxic ที่มองเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ โดยวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้เนี่ยสังเกตได้ง่ายครับ จากการที่ผู้นำองค์กรให้คำสัญญาลมๆแล้งๆนะครับ ชวนให้ทีมเข้าใจผิด หรือพยายามกลบความผิดและเลี่ยงที่จะพูดถึงปัญหาที่แท้จริง พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยถ้าตามมาด้วยความสัมพันธ์ที่มีการทำงานที่มีคอมมิตเมนต์กันสูงนะครับ อย่างเช่นที่ทำงานไหนที่พูดถึงเราทำงานกันแบบครอบครัวนะครับ มักจะเป็นองค์ประกอบที่นำมาซึ่งการมีส่วนรู้เห็น แล้วการถูกขอให้ช่วยเก็บเป็นความลับในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งวัฒนธรรมองค์กรที่อึดอัดไม่สบายใจนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการมีส่วนรู้เห็นแต่ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แม้จะไม่ใช่คนที่ลงมือทำอะไรผิดเองก็ตามเนี่ย มันยังสร้างความเครียดให้กับเขา แล้วก็สร้างบาดแผลในจิตใจให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ข้อถัดมานะครับก็คือการชิงดีชิงเด่น เพราะการทำงานแบบเน้นผลงานมากๆนะครับ จนเกินไปมันอาจจะกลายเป็นการทำงานแบบตัวใครตัวมัน ที่นอกจากจะไม่ช่วยงานคนอื่นแล้วนะครับ มันยังรวมไปถึงการเตะตัดขาให้คนอื่นทำงานได้ยากขึ้น เพื่อไม่ให้มีใครเด่นกว่าตัวเองอีกด้วยนะครับ แล้วแน่นอนว่าบรรยากาศของการหักหลังกันไปมาการกลั่นแกล้ง โยนความผิดใส่กันและกันเนี่ย มันไม่ใช่บรรยากาศของการทำงานที่จะมีใครอยากทำงานด้วยนะครับ ดังนั้นการชิงดีชิงเด่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่เป็นพิษมากๆ แล้วก็นำมาซึ่งข้อเสียในอีกหลายๆมิติที่ตามมาด้วยนะครับ แล้วประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือความรุนแรงหรือการดุด่านะครับ วัฒนธรรมที่การมีการดุด่ากันหรือการดูถูกใส่กันใช้วาจาทารุณกันนะครับ มักเกิดจากพฤติกรรมที่มันเป็น toxic อื่นๆนะครับ แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นการดุด่ากันด้วยวาจานะครับ หรือหลายครั้งเนี่ยมันเกิดจากการที่มีหัวหน้าสักคนเนี่ยอารมณ์ไม่ดีแล้วก็ใช้คำพูดที่รุนแรงกับทีมงาน ซึ่งนานๆทีมันจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่การที่พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยไม่ถูกตักเตือนไม่ถูกจัดการนะครับ มันจะนำไปสู่การค่อยๆยอมรับพฤติกรรมเหล่านี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วมันทำให้ที่ทำงานเนี่ยกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงในที่สุด ทั้งหมดนี้ก็เป็น 5 ยาพิษนะครับ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือสิ่งที่พาให้ทั้งองค์กรเนี่ยกลายเป็นสถานที่ที่ toxic มากๆ แล้วก็ไม่น่าอยู่มากๆได้ในที่สุดนะครับ ดังนั้นลองสังเกตดูนะครับว่าในองค์กรของเราเนี่ยมีต้นตอของพฤติกรรมเหล่านี้อยู่บ้างหรือเปล่า ถ้าหากมีแล้วเนี่ยครับ ลองพยายามหาทางแก้ไขและจัดการกับจุดเริ่มต้นก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปครับ เพราะสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.